ต่อไปมาดูข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ใกล้จบแล้วน้องอดทนอีกนิดนึงมามาไปต่อกันเลย ไปต่อเลย สู้ๆน้อง พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ This series of readers แปลว่าอะไร ผู้อ่าน ซีรีส์คืออะไร ซีรีส์ น้องเคยดูซีรีส์เกาหลีไหม อย่างนั้นเลย ซีรีส์คือแบบเป็นชุดๆ เป็นชุดๆนะผู้อ่านเยอะๆ เยอะๆ กลุ่มๆ ชุดๆ นะ makes ทำให้ การอ่าน บทเรียน lesson คือบทเรียนใช่ไหมครับ lesson one บทที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย บทอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอ่ะบท enjoy แปลว่าผ่อนคลายและมีความสุข enjoy มีความสุข แบบผ่อนคลาย and rewarding reward แปลว่าคุณค่า and rewarding แปลว่าให้คุณค่า for students for students for แปลว่า for แปลว่า ดังๆครับ for แปลว่า แก่ ให้คุณค่า แก่ student แปลว่า ดังๆ แปลว่าอะไร นักเรียน นักเรียนด้วยกันนี่แหละ นักเรียน at all levels ทุกระดับชั้น แปลแล้วเนี่ยทางประโยคนะ แปลว่าผู้อ่านเหล่านี้ทำให้การอ่านบทต่างๆ เนี่ย มีความสุขและให้คุณค่าแก่นักเรียนในทุกระดับชั้นเลยทีเดียวเอะแล้วมาดูว่ามันมีอะไรแหม่งๆวะลองดู อืม แปลกๆไหมลองดูข้อ B ดิลองดูข้อ B พี่แนะนำให้ลองดูข้อ B เจาะลงไปดูเลยข้อ B มันเป็นยังไง make อันนี้ verb ใช่ไหมครับ makes reading ทำให้การอ่าน อันนี้เป็น gerund นะ gerund นะ reading นี่ไม่ใช่ verb นะ เป็น gerund เป็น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 นามอ่ะ มันเป็นอาการนาม เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่ขอ ขอเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับ gerund gerund คืออะไร gerund คือคำที่ตามหลังด้วย verb ing นะครับ อย่างอันเนี้ย makes reading Read เนี่ย เป็น verb ก็จริง แปลว่าอ่าน แต่ reading เนี่ย มันเป็นนาม แปลว่าการอ่าน ให้พูดเป็นภาษาไทยนะครับ gerund เนี่ยคืออาการนาม ก็คือนามที่บอกอาการเหมือนภาษาไทยอะที่บอกว่านามมีกี่ประเภท ประเภทที่ห้าคืออะไร อาการนามใช่ไหมเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก็เหมือนกัน read แต่ reading อ่านกับการอ่านการเนี่ย ก็เหมือนกันว่าเป็นมันเป็น gerund มันมันก็คือต้องเป็น ing แต่ว่ามันเป็นนามจริงๆแล้วมา อันนี้ verb อันนี้เป็นมี verb อยู่นะ enjoy enjoy ธรรมดาคือ verb ใช่ไหม จะมี verb สองตัวในประโยชน์เดียวกันไม่ได้ ผิด ตอบข้อ B แล้วมาดูว่าผิดตรงไหน enjoy ห้ามใช้ enjoying ก็ไม่ได้ เพราะอะไร enjoy กับ enjoying enjoying ก็คือ enjoy ที่เป็น verb ing ก็ยังเป็น verb อยู่ไม่ได้ครับ ต้องตอบที่มันเป็น enjoyable นะ Enjoyable แปลว่าอะไร แปลว่าลักษณะผ่อนคลาย มีความสุข แต่มันเป็น adjective ก็คือว่า this book is enjoyable หนังสือนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณอ่านเนี่ย คุณก็จะมีความสุข แล้วก็รู้สึกดีที่ได้อ่านมัน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แปลว่าสามารถมีความสุข มันเติม able ก็จริง แต่มันไม่ได้ความหมายอย่างนั้น enjoyable เนี่ย อาจจะเฉพาะนิดนึงน้องอาจจะต้องจำหน่อย แต่ว่า enjoyable เนี่ย คือสิ่งที่ทำให้ สิ่งที่มีลักษณะทำให้คนอ่านเนี่ยมีความสุข ต้องเข้าใจใช่ไหมครับ หนังสือเล่มนี้มันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ผู้อ่านมีความสุข หนังสือเล่มนี้ enjoyable โอเคนะ แต่ว่าจะเลือกอะไรดีระหว่าง makes reading lessons enjoyable กับ makes enjoyable lesson reading พี่ว่าหลายคนลองพูดพูดลองฝึกพูดเรารู้สึกว่ามันอะไรแปลกๆอะไรแปลกๆสามแปลกๆเนาะ ตอบข้อสามดีไหมไม่เอา ตอบข้อหนึ่งตอบข้อหนึ่งตลกตะกี้พี่แค่ล้อเล่นเฉยๆ makes enjoyable lesson reading มันแปลกๆอะ enjoy เนี่ยมันต้อง enjoy อะไร enjoy มันขยายอะไรครับ การอ่านแบบมีความสุขใช่ไหม reading enjoyable ใช่ไหม ใช่ไหม หมายความว่าอะไร อ่านแล้วมีความสุข ไม่ใช่ว่าเป็นบทเรียน ไม่ใช่ว่าเป็นบทเรียน ที่มีความสุข บทเรียนที่มีความสุข ความสุขใครบทเรียนไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็นความสุขที่ได้อ่านใช่ไหม ความสุขที่ได้อ่าน อันนี้มันแค่มาขยายเฉยๆว่า read แค่อ่านอะไร อ่านบท แต่อันเนี้ย enjoy เนี่ย มันเอามาขยาย reading อ่านอย่างมีความสุขและเพลิดเพลิน อะไรก็ว่าไป เลือกตอบข้อนี้ ข้อนี้ต้องฝน บี หนึ่ง นะครับน้องทุกคน